นี่ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับขอเป็นตัวแทนของทุกคนเด้อมื้อนี้มาขอพร และก็มาอวยพรก่อนนะครับอวยพรให้คุณแม่และก็ เอามาไล่นะครับมา กราบไหว้ คุณแม่นะครับ เนื่องในวันตัวแทนของวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหาของปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอเว้า นะครับผ่านสื่อนะครับใส่ไม้เนาะบ่ว่ากันเนาะนะครับ เอามาพี่น้องเข้าไปในพรมานะครับเอาไปสิ แม่กับสัมผัสผู้หนึ่งนะครับเอาพี่น้องกราบพร้อมกันเด้อนะสัมกราบไหว้ นี่คือแม่พระ ของลูกของเต้านะครับซึ่งเพิ่นกะ ตุ่มวง ตุ่มพีตุ่มน้องตุ่มลูกตุ่มหลานมาตั้งแต่หลายฝ่าหลายปีจนฮอดเพชรลำเพลินเฮานี่แหละ นะครับผมก็ได้ มีแม่ซึ่งเป็นที่รักและเคารพอยู่ตลอดเมื่อนี้ก็ขอ อนุญาตเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆลูกๆสุขุสุคนขออวยพรชัยให้คุณแม่สุภาพนวงศามีสุขภาพพลานามัยร่างกายนะครับแข็งแรงอย่าป่วยอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนขอให้คุณแม่จงมีนะครับสติปัญญาที่นะครับ เหนือกว่าทุกคน ขอให้คุณแม่จงมีชีวิตที่สดใส ขอให้คุณแม่จง นะครับเป็นโฮมโพมไส้กับลูกกับหลานเป็น ที่พึ่งพาอาศัยกับลูกกับหลานบ่ว่าสิเป็นทุกๆคนลูก วงตระกูลนาวงศาทั้งสี่คนนั่นแหละแล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนและก็ขอให้คุณแม่จงมีอายุวันนะสุขะพละ นามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้คุณแม่อายุยืน หลายๆร้อยปีคันสิว่าหมื่นๆปีกะ นะครับมันก็สิเป็นไปได้ยากเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ลูกเต้าบ่มีหยังนอกจากนะครับพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความหักมามอบให้คุณแม่สุภาพนามวงศาเด้อ สาธุ ให้แม่พรบอกจักหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ลูกๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ทุกชีวิตทุกดวงใจนะคะลูกหลานตระกูลนามวงศาพร้อม บ้านหมอลำเพชรลำเพลินกะ น้อมจิตน้อมใจวันนี้ มาไหว้ย่านะคะ ขอให้คุณย่าจงสุขสุขภาพแข็งแรงพลานามัยแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้า เป็นที่ปรึกษา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกให้เต้า เพราะว่าพวกเราก็ถือว่าเหลือคุณแม่ไว้เพียงคนเดียวนะคะ ก็ไม่มีคุณพ่อละ คุณแม่ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของทุกๆอย่าง เป็นที่ปรึกษา และก็ทำให้พวกเราได้สู้จนถึงทุกวันนี้หมอลำเพชรลำเพลินได้เป็นเพชรลำเพลินทุกทุกมือนี้ค่ะ เพราะบารมีของแม่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ พวกเรารักคุณแม่ในทุกๆวันบ่ได้จำเป็นแค่ว่าสิมาหักมือหนึ่งมือเดียว ก็ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตุ่มลูกตุ่มเต่าตลอดไปเด้อ ขอให้แม่เจริญเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยจ้า สาธุ สาธุ สาธุ
เอาคุณแม่กะมื้อนี้กะเป็นวันสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ คุณแม่สุภาพ นามวงศาก็ได้มีโอกาสมาให้พรให้ลูกให้เต้าหมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็พรธีรดีพร้อมทั้งลูกๆหลานๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้คุณแม่ก็ <coughs> สิอวยพรให้ลูกให้เต้าลูกเต้ากลับมาขอพรทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินให้เจริญเจริญเจริญก้าวหน้าสุขุสุขคนร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันหมดทุกคนนะคะคุณย่าคุณแม่กะมื้อนี้กะสิอวยพรให้สิ่งใดดีสิ่งใดเลิศสิ่งใดอันประเสริฐคุณแม่กะสิอวยพรให้ลูกให้หลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินจงเจริญก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ดีให้มีงานหลายๆให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ลูกให้หลานเฮ่งเฮ่งปังปังซอยสางซอยแปลงให้ได้งานหลายๆจักสองสามร้อยงานผลละให้ได้กินบ่บกโจกบ่เบิดเด้อลูกเด้อทีมงานเฮากระได
สาธุ สาธุสาธุค่ะ
คุณแม่ก็สิคำว่าแม่เนาะคำว่าแม่สิให้ร้องบ่เพลงนี่
ลอง
คันร้องเราเขาก็สิบ่ให้ซะบ่
ลอง เตรียมทิชชู่ให้หน่อยลูก
เอาเอาจักหน่อยก็ได้ดอกเนาะ
จักหน่อยก็ได้ เตรียมทิชชู่ให้หน่อย มีทิชชู่ไหม
คุณแม่ก็
เอาซับ
เอาจักหน่อยหน่อยก็ได้ดอกเพราะเป็น
เฉยๆ
น้ำจิ้มจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ คำว่าแม่ มันซาบซึ้ง มันไม่มีอะไรที่จะเปรียบปานที่ลูก ถึงแม้ ลูกจะชั่วจะดี แม่ก็เป็นแม่เหมือนเดิม แม่ก็ยังเป็นแม่ที่รักลูกเสมอ ไม่ได้คิดเกลียดชังลูก ลูกจะชั่วจะดีลูกจะว่าจะด่าแม่ยังไง ว่าแม่ดีหรือไม่ดีแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูกอยู่วันยังค่ำ คำที่ว่าแม่ มันยิ่งใหญ่กว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ บ่บอกไปหลายดอกมันสิให้ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วง ห่วงลูกอยู่หลัง ที่ยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอ้ ใน ลูกน้อยนอนเปล แม่ยัง อันนี้ ให้ลูก กิน อ่ะ ทำนี่ล่ะ